สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกับป้าแมงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่ในป่านะคะ มาหาเห็ดค่ะ มาดูเห็ดปลวกนะคะ มาดูเห็ดปลวกกับลูก แต่ไปเจอมิมค่ะท่านผู้ชมเจอมิม เห็นรังมิมไหมคะ เห็นรังมิมไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวป้าซูมให้ดู เห็นไหม
อุ้ยได้แม่อีกดอกนึงนะ
โอ้เห็ดเหรอเดี๋ยว
เห็น เห็นแล้ว
เจอเห็ดค่ะท่านผู้ชมเจอเห็ด เจอเห็ดปลวก ลูกบอกเจอเห็ด ไปดูเห็ดกัน โอ้ย ขอให้เจอ
มันกำลังออกใหญ่ๆห่างๆ
ไหน
นี่ นี่เห็นแล้วดอกนี้
เห็ดปลวกไง โอ้ยลูกงัดมันขึ้นสิลูกงัดขึ้นดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเห็ด
กระตาก็บ่ได้เอามาว่าจะมาซองมึงซื่อ
ไม่ได้ตะกร้ามาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมแค่แวะมาดูเฉยๆ ก็จะไม่รู้ไม่คิดว่ามันจะออก
ขึ้นปะ
โอ้ขึ้นแค่นี้ลูกตรงนั้นนะมันเหมือนจะมีนะ
เดี๋ยวย่านแตนเรืองนี่นะยุง
โอ้ระวังแตน ระวังแตน เข้าป่าหน้าฝนเนาะท่านผู้ชม มีทั้งแตนมีทั้ง ผึ้ง มิ้ม <laughs> ดูรังมิ้ม เห็นไหมคะท่านผู้ชม <laughs> โอ้นี่เจออีกค่ะท่านผู้ชมเจออีกเห็ดค่ะท่านผู้ชมเห็ด โอ้ได้อีกแล้ว อุ้ยตรงนี้บาน
เบิ่งมันสิขาด
โอ้เดี๋ยวให้
เอาแนวจิ้มเอา
ลูกชายเอามีดมาจิ้มก่อน มันต้องงัดมันขึ้นมาค่ะท่านผู้ชมถ้างั้นมันจะรากมันจะ
โอ้จนว่าอันนี้
แก่แล้วใช่ไหม <laughs> บานแล้ว
โอ้ย
ไม่ได้ลงมาดูโอ้โห
โอ้โธ่
โอ้
โอ้มันเฒ่าแล้วแม่
เหรอ
บ่
ไม่
ใส่ได้อยู่ถือฝนน่ะนะ
มันโดนฝนค่ะท่านผู้ชมดู
โอ้ยุ่งหมวกก็บ่ได้เอามา
ยุง
ต่อค่ะ
หาเห็ด คงจะมีเท่านี้แล้วมั้ง <laughs> เห็นไหมคะ เราไปดู ที่ลูกก่อน เห็ดปวกเห็ดโคน โบโบ ตามตลอดโบโบนี่ ช่วยอะไรไม่ได้หรอกหาก็ไม่เจอ ตรงนั้นเหรอ โอ้ไม่ใช่ ไปเดินไปเดินไป ตรงนี้แถวนี้มันไม่มี เดินไปเผื่อข้างหน้ามี ข้างหน้าจะมีอีกนะมันอบอ้าวอยู่ ไม่ออกเนาะมันยังไม่ออก รออีกนิดนึงค่ะท่านผู้ชม ให้ดินมันชุ่มลงอีกก่อน เพราะว่าพื้นที่นาของป้าแมงก็ชุ่มจริงๆค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม <laughs> ก็ได้แค่นี้ค่ะ <laughs> ค่ะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ได้ตั้งใจมาหาหรอกนะคะ ก็แค่แวะมาดูตรงกล้องตะกร้าก็ไม่ได้เอามาค่ะ ก็ได้3ดอกนะคะ เห็ดปลวกค่ะ ได้3ดอกค่ะ โอเคนะคะ ป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ